เที่ยวกรุงปักกิ่งประเทศจีน อี พี หนึ่ง ช่วงเดือนธันวาถือว่าเข้าหน้าหนาวของกรุงปักกิ่งแล้ว ถือว่าหนาวสุดๆไปเลย ช่วงที่เราไปอุณหภูมิลบสามที่แรกที่ไปคือหอสักการะฟ้าเทียนถาน เป็นสถานที่บวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวจีนที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในโลก นอกจากนี้สถานที่แห่งนี้ก็ถือว่าเป็นมรดกโลกอีกด้วย สถานที่ต่อไปที่พลาดไม่ได้ ทุกคนที่มาปักกิ่งต้องมาเที่ยวที่นี่เลย นั่นก็คือจัตุรัสเทียนอันเหมินขนาดพื้นที่ที่กว้างใหญ่ไพศาลถึง สี่แสนสี่หมื่น ตารางเมตร สามารถจุคนได้ถึง หนึ่งล้านคนเลยทีเดียวในทางทิศเหนือของจัตุรัสเทียนอันเหมินนี่เอง ก็ยังเป็นสถานที่ตั้งของมรดกโลก นั่นก็คือพระราชวังต้องห้าม เป็นพระราชวังที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีพระราชวังหลายชั้นกว่าจะถึงด้านใน มีห้องต่างๆรวมแล้วถึง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ห้องเลยทีเดียว สาเหตุที่ชื่อว่าพระราชวังต้องห้ามนั้น เพราะในอดีตพระราชวังแห่งนี้ คนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้า คนที่จะเข้าไปได้ต้องได้รับอนุญาตเท่านั้น ส่วนคนที่อยู่ด้านในก็มีเพียงจักรพรรดิ สนมกำนัลและขันทีที่ต้องคอยรับใช้องค์จักรพรรดิตลอดชั่วชีวิตนั่นเอง นี่เป็นที่ประทับขององค์จักรพรรดิตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิงไปจนถึงราชวงศ์ชิง องค์จักรพรรดิเพียงพระองค์เดียว มีทั้งนางสนมและกำนัลคอยปฏิบัติรับใช้ถึง เก้าพัน นาง และมีขันทีถึง เจ็ดหมื่น คนถือได้ว่าประวัติศาสตร์ของจีนในสมัยนั้นน่าศึกษาถึงความยิ่งใหญ่มากๆ อี พี ต่อไปจะพาไปเที่ยวที่ไหนนั้น ติดตามชมตอนต่อไปนะครับ